จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มานาคือเก่าหั่นล่ะ พาหลานมาตัดหญ้า พู้น ตัดหญ้าหนทางพู้น หญ้าหนทาง หญ้ามันหลายรถเข้ามาบ่ได้ ตัดหญ้าออก มันได้ญ้อนอยู่ตั่วล่ะพี่น้อง เห็นว่า ใช้มาเฮ็ดเวียกก็ได้ พอได้ญ้อนอยู่ใช้มาหาตัดหญ้าตัดยูให้ก็ได้ ก็มีแต่เพิ่นล่ะมาตัดหญ้าให้ วันหยุดก็ให้เพิ่นมาตัดช่วย ตัดหญ้าให้ <laughs> รถเข้ามายากเนาะ พาเพิ่นมาตัดหญ้า พอได้ญ้อนได้ยอนอยู่ตั่ว วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดก็ได้ ใช้มาเฮ็ดเวียกก็ได้ญ้อนอยู่ตั่วล่ะเห็นว่าก็ได้ พู้น <laughs> ตัด